สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาสอนแบบอย่างไวเลยนะครับโหต้องขอโทษมากเลยนะครับ เพราะว่า คลิป คลิปที่หนึ่งนะแล้วคลิปที่สองนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าพลาดมากนะครับ คลิปแรกก็เสียงเสียงแรงใช่ไหมโอ้ต้องขอโทษมากเลยนะครับส่วนคลิปที่สอง intro ไม่ขึ้น อื้อหือน่าน่าไม่ให้อภัยจริงๆเลย ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยขอโทษครับมา เราจะไปเร็วๆนะครับ ไปความเร็วแบบเหนือแสงอะไรเงี้ย โอ้โห มามา ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะนี่นะครับที่เราเขียนไว้อ่าเห็นไหม วันนี้จะมาสอนเรื่องอะไรนะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง อ่า Css นิดหน่อยนะครับ Css นั้น จะมีสองแบบนะครับก็คือเออสามแบบนะครับโทษทีโอ้ อ่ะมีสามแบบนะครับ นั่นก็คือ แบบที่หนึ่งก็คือเขียนแทรกเข้าไปนะครับเนี่ย เขียนอ่าแทรกเข้าไปเลยครับ ในกับอ่าแท็กของ HTML นะครับ ส่วนแบบที่สองก็คือเขียนอยู่ด้านใต้ของ อ่า title นะครับ โดย เนี่ยครับ หรือว่าสไตล์แล้วก็ ในสไตล์ก็เขียนกำหนดภาษาของ Css นะครับ และแบบที่สามนะครับก็คือการเขียนไว้แยกไฟล์นะครับ แล้วก็เรียกใช้มานะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนแบบ เขียนด้านล่างด้านใต้ title นะครับผมมันจะสบายนะครับในการสอนนะครับผมคือถ้าใครจะประยุกต์ใช้ในการเขียนใน ในแท็กของ HTML หรือว่าจะ จะจะเรียกใช้อ่า อ่ายังไงเองก็ก็ก็นะ <laughs> โอเคนะผมจะสอนแบบนี้นะอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผม เรามารู้จักกับการกำหนดค่านะครับอ่าผมอ่าไอที่เราทำไว้ที่แล้วนะ ผมจะรันขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่า อืมนะอ่าไอตัวเอียงอะไรนี่แหละนะ โอเค ผมจะทำให้ตัวเอียงเนี่ยมันกลายเป็นอ่าสีแดงนะ อ่าผมไม่ได้ไอสันทัด ผมไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายใดนะครับผม <laughs> แต่ผมจะลองลองไปดูอ่ะ ง่ายๆครับผมกด i ครับพบอะไรครับแท็ก i นี่ครับแท็ก i โอเคนะ แล้วก็ปีกกาครับผม แล้วก็อ่า โค้ดครับ c o โอ้ color ครับผม sorry ครับผมผมจำผิดนะครับ color แล้วผมจะพิมพ์ว่า red นะครับผม อ่าอย่าลืมด้วยนะครับเนี่ย เครื่องหมาย semicolon นะครับผมอ่า save ครับ อ่าดูนะครับผมนะกลายเป็นสีแดงแล้วเห็นไหมครับ อ่าถ้าผมอยากให้ตัวมันใหญ่ขึ้นทำไงใช่ไหมล่ะก็ font size เนี่ยครับผม อ่าให้มันตัวใหญ่สักอ่า สักห้าสิบไงนะห้าสิบ พิกเซลนะครับผม px pixel ครับอ่าดูเลยครับ อ่าโอ้ใหญ่มากเลยนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผม อืม อ่าต่อไปนะครับผมเราจะมาอ่า ใส่อ่า เรียกไงล่ะทำให้ฟอนต์มันแบบ อ่า อืมอืมเปลี่ยนฟอนต์ผมว่าเอาไว้ศึกผมจะสอนตอน CSS ตอนอ่า Advanced แล้วกันนะครับผม อันนี้คือ HTML Basic Basic นะครับผม อ่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอ่าฟอนต์ อ่า font family นะครับผมถ้าจะให้กำหนดฟอนต์นะครับ อ่า อะไรนะ S อ๋อ นี่ครับ อ่ะนะผมจะกำหนดนี้ ปึ๊บ อ่ะมันไม่ค่อยแตกต่างนะ เพราะมันเป็นฟอนต์ของภาษาอังกฤษเนาะนะผมจะ ปรับเปลี่ยนให้ดูนะครับผม ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรครับ ผมจะพิมพ์คำว่า I love อ่า I love I love lady อ่ะ เฮียไม่มีใครรับผมเลย ที่กู โอเค I love บ้านแล้วกันครับ home ครับ ไม่มีใครแล้วครับ โอเคนะครับผมลบไอตัวเอียงทิ้งเลยดีกว่า นะนะมาดูกันเลยนะครับผม เห็นไหมครับ แตกต่างนะครับผมความแตกต่างตัวหนังสืออ่าแล้วกำหนด สไตล์ของตัวหนังสือให้กับอันนี้นะครับผมอ่า CSS ครับ นี่ก็คือ CSS เบื้องต้นนะครับผมอ่ะอ่ะสอนนิดหนึ่งแล้วกันครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ อ่ะ ผมจะกำหนด อ่ะไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอ้ยะอุ้ยหายหมดเลยอ่าใจช่วยมาก็ Ctrl Z ครับผม Ctrl Z Ctrl Y ก็เลื่อนไปข้างหน้า Ctrl Z ก็หลังนะครับ Ctrl Y ก็นี่ Ctrl Z ก็นี่อ่าเห็นไหม เอาละทีนี้อ่าทีนี้ผมก็จะอ่าไอเครื่องหมายไอสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรครับ คือ ไอ ดี ครับผม ผมไปพิมพ์ว่า ไอ ไอ นะ อ่ะทีนี้กด save ใช่ไหมครับ มันจะไม่ทำงานนะครับผม อ่าจะได้มันทำงานยังไง นี่ครับ ไอ ดี อ่า ไอ ดี เท่ากับ อ่า ไอ ไอ ครับผม แล้วก็ save ปากเข้าให้ อ่า อันนี้คือเครื่องหมาย ไอ ดี นั่นเองครับ ส่วนจุดแน่คืออะไร คือ class ครับผมนะลองดู ลองดู C L A S นี้ class นี่ลองดูนะครับผม เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ จะประกาศเป็น ไอ ดี หรือ class ก็ได้ แต่ผมแนะนำเลยนะครับผมว่าให้เป็นถ้าตกแต่งให้เป็น class แต่ถ้าเรียกใช้สคริปต์แบบยังไงล่ะ ในเงื่อนไขของ JavaScript อะครับโอเคครับแปลว่า จะจะยังไงก็ช่างครับผม ผมว่าเอา class ไว้ก่อน โอเคนะ นะจ้ะสวัสดีจ้ะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ